เคยถามตัวเองว่าทำไมบางคนทำงานหนักแทบตาย แต่ชีวิตการเงินกลับวนอยู่ในอ่างไม่ไปไหนเสียที หรือทำไมโอกาสดีๆ วิ่งเข้ามาแล้วเรากลับคว้าไว้ไม่ทัน มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องโชค ไม่ใช่แค่จังหวะเวลาที่ผิดเพี้ยน ลึกลงไปกว่านั้นมันมีกำแพงที่มองไม่เห็น กำลังขวางทางเราอยู่ กำแพงที่ไม่ได้ก่อขึ้นจากเศรษฐกิจหรือคนรอบข้าง แต่มันคือกำแพงความคิด ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงินที่ฝังรากลึกอยู่ในใจเราโดยไม่รู้ตัว เราเรียกมันว่าความคิดจน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกำแพงที่ว่านี้กัน และไม่ใช่แค่รู้จัก แต่เราจะมาทลายกำแพงความคิดจน 5 ชั้น 5 แบบที่ฉุดรั้งคนส่วนใหญ่ไว้ เพื่อให้เราได้ปลดปล่อยศักยภาพทางการเงินที่แท้จริงออกมา สิ่งที่เราจะได้ฟังต่อไปนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือการกลั่นกรองจากหลักจิตวิทยาการที่บอกเราว่า เงินไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์และเรื่องเล่า ที่เราเฝ้าบอกตัวเองซ้ำๆเกี่ยวกับมัน รวมถึงแนวคิดเรื่องกรอบคิดเติบโต หรือความคิดแบบเติบโตได้ ที่ค้นพบโดยนักจิตวิทยาชื่อดังซึ่งชี้ว่า สมองคนเราไม่ได้ถูกกำหนดตายตัว ใครที่เชื่อว่าตัวเองเรียนรู้และพัฒนาได้โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง คนนั้นจะมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต และก้าวหน้าไปได้ไกลกว่า คนที่เชื่อว่าเราก็เป็นของเราแบบนี้แหละ และยังรวมถึงบทเรียนจากหนังสือที่ถอดรหัสความคิดเศรษฐีเล่มดัง ที่ตอกย้ำว่าสิ่งที่แยกระหว่างคนที่มีฐานะมั่นคงกับคนที่ยังดิ้นรน ไม่ใช่แค่ความฉลาดหรือโอกาส แต่คือชุดความเชื่อเรื่องเงินในหัว หรือโปรแกรมการเงินในใจที่พวกเขามีต่อความมั่งคั่ง ทำไมต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ เพราะมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ สมองของเรา มีความยืดหยุ่นของสมองสูงหรือสมองที่ปรับเปลี่ยนได้ เปรียบเหมือนดินน้ำมันที่เปลี่ยนรูปทรงได้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราคิดพูดหรือทำอะไรซ้ำๆ มันคือการสร้างร่องรอยสร้างเส้นทางใหม่ในสมอง การเปลี่ยนความคิดก็คือการสร้างถนนเส้นใหม่ ทางด่วนที่จะพาเราไปสู่ชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น สิ่งที่เราจะคุยกันไม่ใช่สูตรสำเร็จรวยทางลัดข้ามคืน แต่คือการสร้างสมองเศรษฐี การปรับจูนความคิดจากข้างใน เพื่อดึงดูดรักษาและต่อยอดความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน เตรียมตัวให้พร้อมเราจะเริ่มทลายกำแพงความคิดจน กำแพงความคิดจนด่านแรกที่หลายคนติดกับดักโดยไม่รู้ตัว คือความคิดที่ว่า เราทำไม่ได้หรอกเรื่องเงินมันยากเกินไป มันเป็นเรื่องของคนหัวดีคนมีทุนคนมีการศึกษาสูง เรามันธรรมดาความรู้เรื่องเงินทองมันไม่ใช่สำหรับเรา ความคิดแบบนี้แหละคือตัวอย่างชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่า กรอบคิดตายตัวหรือความคิดแบบจำกัด ที่เชื่อฝังหัวว่าความสามารถต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องซับซ้อนอย่างการเงิน มันเป็นพรสวรรค์ที่มีมาแต่เกิด เปลี่ยนแปลงไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ ลองนึกภาพตามคนที่อยากลงทุนใจจะขาด แต่พอเห็นกราฟเห็นตัวเลขก็ถอดใจบอกตัวเองว่า เรามันไม่เก่งเลขหัวไม่ไปทางนี้ หรือคนที่เห็นเพื่อนเริ่มทำธุรกิจเล็กๆขายของออนไลน์แล้วรุ่ง แต่ตัวเองกลับได้แต่มองแล้วบอกว่า เราไม่มีหัวการค้าแบบเขาเราคงทำไม่ได้ ทั้งที่ยังไม่เคยได้ลองลงมือศึกษาจริงจังเลยสักครั้ง ทำไมเราถึงคิดแบบนี้ ลึกๆแล้วมันคือความกลัว กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะดูไม่ดีดูโง่ในสายตาคนอื่น กลัวว่าจะเสียเวลาเสียเงินไปเปล่าๆ เลยเลือกที่จะเชื่อว่าเราทำไม่ได้ตั้งแต่แรก เพื่อปกป้องตัวเองจากความผิดหวังดีกว่าลองแล้วเฟล มันคือการตัดโอกาสตัวเองตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ทีนี้มาดูอีกฝั่งคนที่มีความคิดแบบเศรษฐีหรือกรอบคิดเติบโต พวกเขาจะมองต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด เรื่องเงินก็เช่นกัน ถ้าวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ก็เรียนรู้เพิ่มได้ ถ้าวันนี้ทำพลาดพรุ่งนี้ก็แค่หาทางแก้ไขแล้วเริ่มต้นใหม่ พวกเขาไม่กลัวความผิดพลาด เพราะมองว่ามันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ คือบทเรียนราคาดีที่ทำให้เก่งขึ้น พวกเขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในแง่ลบ แต่ศึกษาว่าคนที่สำเร็จเขาทำอย่างไรแล้วนำมาปรับใช้กับตัวเอง ความคิดแบบนี้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้มากมาย แล้วเราจะเริ่มทลายกำแพงความคิดด่านนี้ได้อย่างไร ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆที่สุดก่อนลองท้าทายตัวเองดู เลือกเรื่องเงินที่เราคิดว่ายากที่สุดซับซ้อนที่สุด ที่เราเคยหลีกเลี่ยงมาตลอด อาจจะเป็นเรื่องภาษีกองทุนรวม การอ่านงบการเงินง่ายๆ หรืออะไรก็ได้ แค่หนึ่งอย่าง จากนั้นลองให้เวลากับมันดูแค่วันละ 15 นาที อาจจะระหว่างเดินทางก่อนนอนหรือตอนพักเที่ยง ลองเปิดใจอ่านบทความง่ายๆสักชิ้น ฟังคลิปสั้นๆที่อธิบายเรื่องนั้น ทำแบบนี้ติดต่อกันสัก1 สัปดาห์ไม่ต้องกดดันว่าต้องเข้าใจทั้งหมด เป้าหมายคือแค่ทำลายความเชื่อเดิมๆว่าเราเข้าไม่ถึงเรื่องนี้ แค่ได้ลองเปิดใจแค่ได้เริ่มต้นนั่นคือก้าวที่ยิ่งใหญ่แล้ว เอาละผ่านกำแพงด่านแรกมาแล้ว มาดูกำแพงความคิดจนด่านที่2กันต่อนั่นคือ ความคิดที่ครอบงำด้วยความกลัว กลัวความเสี่ยงกลัวการสูญเสีย เล่นแต่เกมรับอย่างเดียวขอแค่สิ่งที่เป็นอยู่ปลอดภัยก็พอใจแล้ว ความคิดแบบนี้ทำให้เรามองเห็นแต่ด้านลบของโอกาส เห็นแต่สิ่งที่เราอาจจะเสียไปมากกว่าสิ่งที่เราอาจจะได้รับมา จิตวิทยาเรียกอาการนี้ว่าอาการกลัวเสียมากกว่าอยากได้ สมองเราถูกออกแบบมา ให้เจ็บปวดกับการเสียมากกว่าดีใจกับการได้ถึง2 เท่า ทำให้เรามักจะเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดไว้ก่อน ลองนึกถึงคนที่ทำงานประจำได้เงินเดือนพอใช้ แต่ลึกๆก็อยากมีรายได้เพิ่มอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ พอมีคนชวนลงทุนหรือชวนหาช่องทางใหม่ๆ สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคือถ้าเจ๊งล่ะ ถ้าขาดทุนล่ะ ถ้าไม่สำเร็จล่ะ ความกลัวเหล่านี้มันบดบังความเป็นไปได้อื่นๆจนหมด สุดท้ายก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆในพื้นที่ปลอดภัยคุ้นเคยเดิมๆ ยอมให้เงินเฟ้อกัดกินเงินเก็บไปเรื่อยๆดีกว่าเสี่ยง หรือบางคนไม่กล้าแม้แต่จะย้ายงานไปที่ใหม่ ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า หรือมีโอกาสเติบโตมากกว่า เพียงเพราะกลัวความไม่แน่นอน กลัวการปรับตัว กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่เดิม ทั้งที่นั่นอาจเป็นประตูสู่ชีวิตใหม่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นอกจากความกลัวตามธรรมชาติแล้วมันยังมาจากสิ่งที่เราเรียกว่า กรอบคิดขาดแคลนหรือความคิดว่าโลกนี้มีจำกัด ที่เชื่อว่าทรัพยากรโอกาสหรือความสำเร็จมันมีจำกัด ถ้าเราได้คนอื่นต้องเสีย ถ้าเราเสี่ยงเราอาจจะไม่เหลืออะไรเลย ต้องกอดสิ่งที่มีอยู่น้อยนิดไว้ให้แน่นที่สุด แต่คนที่มีความคิดแบบมั่งคั่งเขามองต่างมุม เขาไม่ได้มองข้ามความเสี่ยง แต่เขาเรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยง เขาเข้าใจว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน 100%การไม่ทำอะไรเลยก็คือความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน พวกเขาศึกษาข้อมูล ประเมินความเป็นไปได้ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย แล้วตัดสินใจเลือกทางที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดแม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง พวกเขาไม่ได้กระโดดลงไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นการก้าวอย่างระมัดระวัง มองหาโอกาสในการเติบโต และเข้าใจว่าความไม่แน่นอน คือส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการเดินทางสู่ความสำเร็จ แล้วจะก้าวข้ามกำแพงความกลัวนี้ได้อย่างไร ลองเริ่มจากการทำความรู้จักกับความเสี่ยงในระดับที่จัดการได้ ลองหาข้อมูลดูสิว่า มีทางเลือกไหนบ้างที่เสี่ยงต่ำมากๆ แต่ให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินไว้ในธนาคารเฉยๆ อาจจะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินหรือสลากออมทรัพย์ต่างๆ สัปดาห์นี้ลองใช้เวลาสักนิด ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับทางเลือกเหล่านี้สักหนึ่งอย่าง ทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรทำงานอย่างไร มีความเสี่ยงตรงไหนบ้างไม่ต้องตัดสินใจลงทุนจริงก็ได้ แค่เปิดโลกทัศน์ให้เห็นว่ามันมีทางเลือกอื่นนอกจากการอยู่เฉยๆ หรือลองคำนวณเล่นๆก็ได้ ถ้าวันนี้เราแบ่งเงินสักเล็กน้อยน้อยมากๆที่เสียไปก็ไม่เดือดร้อน เอาไปลองเสี่ยงดูบ้าง เทียบกับผลตอบแทนที่อาจจะได้รับกับการปล่อยเงินไว้เฉยๆ มันแตกต่างกันแค่ไหนการเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น อาจจะช่วยลดความกลัวที่เกิดจากความไม่รู้ลงได้ เราผ่านกำแพงความคิดจนมาแล้ว2ด่าน ถึงเวลาเผชิญหน้ากับด่านที่3ที่ทรงพลังไม่แพ้กันนั่นคือ ความคิดที่มองไปทางไหนก็พบแต่ปัญหา พบแต่อุปสรรคขวากหนาม แล้วลงเอยด้วยการโทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว โทษเศรษฐกิจไม่ดี โทษรัฐบาลไม่เก่ง โทษเจ้านายไม่เห็นคุณค่า โทษพ่อแม่ไม่รวย โทษโชคชะตาฟ้าดิน โทษทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือ ไม่เคยโทษการกระทำหรือความคิดของตัวเอง เวลาพบปัญหาการเงินแทนที่จะตั้งสติมองหาทางออก คนกลุ่มนี้จะใช้พลังงานไปกับการบ่น การหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ ทำไมสถานการณ์มันถึงแย่ โฟกัสไปที่ข้อจำกัด และปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ ลองนึกภาพคนสองคนพบปัญหาคล้ายกันเช่นถูกลดเงินเดือน คนแรกอาจจะหัวเสียบ่นกับเพื่อน โทษบริษัทโทษเศรษฐกิจแล้วก็ก้มหน้าทำงานต่อไป รอวันฟ้าเปิดหรือรอโชคช่วย ส่วนอีกคนแม้รู้สึกแย่เหมือนกันต่อเขาจะตั้งหลักแล้วถามตัวเองว่า โอเคในสถานการณ์นี้เราพอจะทำอะไรเพิ่มได้บ้าง อาจลองหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือพัฒนาทักษะตัวเองเพื่อหางานใหม่ที่ดีกว่า เห็นความต่างไหม คนแรกมอบอำนาจควบคุมชีวิตให้ปัจจัยภายนอก ส่วนคนที่สองดึงอำนาจกลับมาไว้ที่ตัวเองแม้จะเริ่มจากจุดเล็กๆ ทำไมคนเราถึงติดกับดักความคิดนี้ ส่วนหนึ่งมันเป็นนกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจ การโทษสิ่งอื่นมันง่ายกว่าการยอมรับว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือพยายามมากขึ้น มันคือการรักษาการปกป้องตัวตนหรือความพยายามรักษาหน้า อีกส่วนคือความเชื่อเรื่องการมองว่าชีวิตเราใครคุม คนที่เชื่อว่าปัจจัยภายนอกควบคุมชีวิต มักจะรู้สึกหมดหนทางทำอะไรไปก็เท่านั้นสู้รอโชคดีกว่า ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับกรอบความคิดตายตัว ที่เชื่อว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ในขณะที่คนที่มีความคิดมั่งคั่งพวกเขาเชื่อในการมองว่าตัวเราเองคุมชีวิต เชื่อว่าถึงแม้จะควบคุมปัจจัยภายนอกทั้งหมดไม่ได้ แต่พวกเขาสามารถควบคุมการตอบสนอง การกระทำและความคิดของตัวเองได้เสมอ พวกเขามองปัญหาเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ เป็นความท้าทายที่ต้องข้ามผ่านไม่ใช่ทางตัน พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการโทษ แต่ใช้พลังงานไปกับการหาทางออก รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทางการเงินของตัวเอง 100% ถ้าทำพลาดก็ยอมรับเรียนรู้แล้วหาทางแก้ไขปรับปรุง แล้วเราจะปีนข้ามกำแพงความคิดนี้ไปได้อย่างไร เริ่มง่ายๆด้วยการฝึกรู้ทันความคิดโทษนั่นโทษนี่ของตัวเอง ในสัปดาห์นี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับปัญหาการเงิน แล้วความคิดทำนองว่า เพราะนั่นแหละ เพราะโน่นแหละมันผุดขึ้นมา ให้หยุดคิดทันทีหายใจลึกๆแล้วเปลี่ยนคำถามในหัวใหม่ จากคำถามว่าทำไมเรื่องแย่ๆต้องเกิดกับเรา เปลี่ยนเป็นในสถานการณ์นี้เราพอจะลงมือทำอะไร เพื่อให้มันดีขึ้นได้บ้างแม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็ตาม ลองจดไอเดียที่พอจะทำได้ออกมาสัก3อย่างไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ และลงมือทำได้จริง นี่คือการฝึกดึงอำนาจควบคุมกลับมาไว้ที่ตัวเองทีละนิด ความคิดจนด่านที่ 4 เป็นเรื่องของทัศนคติ ที่เรามีต่อความร่ำรวยและคนรวยโดยตรงเลย นั่นคือความคิดที่ว่าคนรวยส่วนใหญ่ต้องโกงมาแน่ๆ เงินเป็นต้นเหตุของความชั่วร้ายเป็นสิ่งสกปรก การมีเงินมากๆทำให้ไม่มีความสุขจริงหรอ หรือความรู้สึกอิจฉาขุ่นเคืองใจลึกๆ เวลาเห็นคนอื่นได้ดีมีฐานะร่ำรวยกว่าเรา ความคิดเหล่านี้มันเหมือนโปรแกรมที่ฝังจิตใต้สำนึก บางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังคิดแบบนี้อยู่ อาจจะแสดงออกมาในรูปของการนินทาว่าร้ายคนรวยลับหลัง การพูดจาประชดประชันหรือความรู้สึกผิดเมื่อตัวเองมีเงินมากขึ้น เหมือนกับว่าการมีฐานะดีเป็นเรื่องไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ ส่วนหนึ่งมาจากบทเรียนเรื่องเงินฝังใจ หรือความเชื่อเรื่องเงินที่รับต่อๆกันมาตั้งแต่เด็ก จากครอบครัวจากสังคม จากสื่อต่างๆที่อาจจะนำเสนอภาพคนรวยในแง่ลบ หรือปลูกฝังว่าความพอเพียงคือการไม่มี อีกส่วนก็มาจากความอิจฉาและกลไกหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ว่าที่เราไม่รวยเหมือนเขาก็เพราะเราเป็นคนดีไม่ได้ไปโกงใครมา ความคิดแบบนี้อันตรายมากเพราะมันสร้างกำแพงในใจเราเอง ทำให้เราปฏิเสธความมั่งคั่งโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกจะต่อต้านทุกโอกาสที่จะทำให้เราร่ำรวย เพราะมันขัดแย้งกับความเชื่อที่ว่า ความรวยเป็นสิ่งไม่ดีหรือเราไม่คู่ควรกับมัน คนที่มีความคิดมั่งคั่งเขามองเงินเป็นกลาง เป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น ช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้โลกนี้ได้ พวกเขาเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ เชื่อว่าความสำเร็จของคนหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าอีกคนต้องล้มเหลว เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เขายินดีชื่นชมและใช้เป็นแรงบันดาลใจ ศึกษาว่าเขาทำได้อย่างไรเพื่อนำมาปรับใช้กับตัวเอง อยากก้าวข้ามกำแพงนี้ลองปรับมุมมองดู ในสัปดาห์นี้ลองตั้งใจมองหาเรื่องราวดีๆของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วใช้ความมั่งคั่งของเขาช่วยเหลือสังคมสร้างประโยชน์ อาจจะเป็นนักธุรกิจใจบุญนักลงทุนที่สร้างนวัตกรรม ลองหามาสักหนึ่งเรื่องแล้วเล่าให้ใครสักคนฟังหรือเก็บไว้ในใจ เพื่อล้างภาพจำเก่าๆเกี่ยวกับคนรวย และทุกครั้งที่เผลอรู้สึกอิจฉาใครขึ้นมา ให้รู้ทันตัวเองแล้วลองเปลี่ยนความรู้สึกนั้น เป็นความชื่นชมหรือตั้งคำถามว่า เขามีวิธีคิดวิธีการทำงานอย่างไรนะถึงมาถึงจุดนี้ได้ เปลี่ยนจากพลังงานลบเป็นพลังในการเรียนรู้ มาถึงกำแพงความคิดจนด่านสุดท้ายด่านที่ 5 คือการคิดสั้น เน้นความสุขสบายเฉพาะหน้าเป็นหลัก ความคิดที่ว่าขอสบายวันนี้ก่อนอนาคตค่อยว่ากัน ใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บหรือไม่เหลือก็ไม่เป็นไร อดทนรอคอยเพื่อเป้าหมายระยะยาวไม่ค่อยได้ พฤติกรรมที่เห็นชัดๆก็คือ การใช้จ่ายเงินตามใจตามอารมณ์ เห็นของลดราคาของที่อยากได้ก็รูดบัตรเครดิตไปก่อน โดยไม่ได้คิดถึงความจำเป็นหรือภาระดอกเบี้ยที่จะตามมา ผ่อนของที่ไม่จำเป็นหลายอย่างพร้อมกัน หรือการไม่ยอมเริ่มเก็บออมลงทุนเสียที เพราะรู้สึกว่าต้องอดทน ตัดความสุขในปัจจุบันออกไปอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อน ทำไมเราถึงคิดและทำแบบนี้ นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเรียกว่า อาการเห็นแก่ปัจจุบันหรือการเอนเอียงเข้าหาความสุขระยะสั้น คือการที่เราให้น้ำหนักกับความสุขหรือความพึงพอใจในปัจจุบัน มากกว่าผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ในอนาคต ประกอบกับสังคมยุคนี้ที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า การตลาดที่กระตุ้นให้เราบริโภคตลอดเวลา และการขาดวินัยในตัวเอง คนที่มีความคิดมั่งคั่ง เขาจะเก่งเรื่องการอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ หรือการรอคอยเพื่อสิ่งที่ดีกว่าได้ เขายอมลำบากหรือมีวินัยในวันนี้ เพื่อความสบายหรือความมั่นคงในวันหน้า เขามองการไกลวางแผนการเงินระยะยาว ลงทุนในตัวเองและลงทุนในสินทรัพย์ ที่สร้างผลตอบแทนงอกเงยในอนาคต ไม่ใช่แค่หาความสุขฉาบฉวยไปวันๆ จะฝึกความคิดระยะยาวนี้ได้อย่างไร ลองใช้2เทคนิคนี้ดู เทคนิคแรก กฎ 24 ชั่วโมง ก่อนจะตัดสินใจซื้อของอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของจำเป็นเร่งด่วน แต่เป็นของที่อยากได้ตามอารมณ์ ให้ลองเหยียบเบรกตัวเองไว้ก่อนรอไปอีก 24 ชั่วโมง แล้วค่อยกลับมาถามตัวเองอีกครั้งว่า ยังอยากได้มันอยู่จริงๆไหม ความอยากที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบมักจางลงเมื่อเวลาผ่านไป เทคนิคที่ 2 จ่ายให้ตัวเองก่อนหรือหลักการออมก่อนใช้ ทันทีที่เงินเดือนออกหรือมีรายได้เข้ามา ก่อนที่จะเอาไปจ่ายค่าอะไร หรือเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น ให้รีบโอนเงินส่วนหนึ่งตามที่ตั้งใจไว้ อาจจะเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อน ไปเข้าบัญชีเงินออมหรือบัญชีลงทุนทันที ทำให้เหมือนเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างหนึ่งที่ต้องจ่ายทุกเดือน นี่คือการการันตีว่าเราได้สร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนเสมอ ครบแล้วกำแพงความคิดจน 5 ด่านที่เราสำรวจกันมา ตั้งแต่ความคิดว่าเราทำไม่ได้ กลัวความเสี่ยง โทษแต่คนอื่น มองว่าความรวยเป็นสิ่งไม่ดี และการคิดสั้นเน้นสบายวันนี้ เราอาจจะค้นพบว่าตัวเองมีกำแพงเหล่านี้อยู่บ้าง ไม่มากก็น้อยซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมันคือสิ่งที่สังคมและประสบการณ์หล่อหลอมเรามา แต่ข่าวดีที่สุดคือกำแพงเหล่านี้มันทลายได้ ความคิดเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่ใช่ตัวตนถาวรของเรา อย่างที่บอกไปสมองเรามันยืดหยุ่นสมองที่ปรับเปลี่ยนได้ การเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงมันไม่ได้เริ่มที่การหาเงินเพิ่ม แต่มันเริ่มที่การเปลี่ยนความคิดจากข้างในก่อน แล้วจะเปลี่ยนอย่างไรให้ยั่งยืน มี 4 ขั้นตอนง่ายๆที่ทำได้ตลอดเวลา 1. รู้ทันสังเกตความคิดตัวเองให้ไว เมื่อไหร่ที่ความคิดจนแบบเดิมๆผุดขึ้นมาให้รู้ตัวทันที อ๋อ นี่ไงความคิดเก่าเรามาอีกแล้ว 2. ตั้งคำถามท้าทายความคิดนั้นดู มันจริงเสมอไปหรือเปล่ามีมุมมองอื่นอีกไหม ความคิดนี้มันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลงกันแน่ 3. เลือกใหม่เลือกที่จะคิดแบบความคิดมั่งคั่งที่เราคุยกันไปแทน ท่องความคิดใหม่นั้นในใจหรือพูดออกมาเบาๆ 4. เสริมแรงลงมือทำตามขั้นตอน ลงมือทำเล็กๆที่เราแนะนำไปหาความรู้เพิ่มเติม อยู่ใกล้คนที่คิดบวกให้กำลังใจตัวเองเมื่อทำได้ทำซ้ำๆสม่ำเสมอ แล้วสมองเราจะค่อยๆสร้างเส้นทางใหม่ที่แข็งแรงขึ้นเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ